สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ มากับ รถบ่าวอุ้มเด้อพี่น้องสิไปเยี่ยมสาวนางบ่แม่นสาว แม่แม่เฒ่าเด้อแม่ แม่เฒ่ามวย <laughs> ลืมไปแล้วครับ มากับรถบ่าวนางสาว บ่าวอุ้มสาวนางพี่น้อง บ่าวอุ้มก็เป็นคนขับรถ โอ้ยเอาใหม่นะ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ ก็มาสวรรค์เด้อพี่น้องมาเยี่ยม แม่เฒ่าหมวย มากับรถบ่าวอุ้มเด้อพี่น้องบ่าวอุ้มสาวนาง
เออสบายดี
<laughs> ว่าบ่าวห้องอะไร
สบายพี่น้อง
มาเพิ่น นะพี่น้องเพิ่นถูกอุบัติเหตุวานนี้เนาะ ก็สิมา เยี่ยมยามมากับเบิดทีมงานเลยพี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าน้อยแหน่ตาอ้นแล้วก็น้องลุง น้องนัท กับ น้องวันใหม่ลูกสาวบ่าวอุ้มแล้วก็น้องมิว ม่วน
ตามมาเจ้า
ม่วนผู้หญิงเขานั่งหลังเด้อพี่น้องเด้อ ขนาดนั่งหน้ากับบ่าวอุ้ม ก็ ไปยาม แม่เฒ่าหมวยแล้วก็สิไป เลาะแคมป์ของหน่อยหนึ่งพี่น้องสิไปรีวิวให้พี่น้องเห็น แคมป์ของรถบุญหนึ่ง นี่มาฮอดตลาด เนาะ ตลาดสามัคคีไซแม่นบ่ แค่นี้เนาะ
สวรรค์ไซ
สวรรค์ไซเนาะ
สวัสดีไซเส้นนั้น
วางคิวรถเด้อพี่น้อง ตลาดสวรรค์ไซ สภาพเมืองสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อ ก็ ถือว่าตัวเมืองเลยพี่น้อง เป็นก็เป็นตัวเมืองอะเนาะมีแต่เรือนหลังความใหญ่เนาะ เขามีแต่คนมีเงิน ก็สิลองลอง ลองเวียงจันทน์ลองจำปาสัก ลองปากเซกับเป็นสวรรค์หรือท่าแขกนะขนาดครับ ติดลำดับก็ อยู่ระดับสามระดับสี่นะพี่น้องเมืองสวรรค์ ก็ใหญ่โตพอสมควรเลยเนาะ อืมพี่น้องเมืองสวรรค์ ใหญ่โตพอสมควร อันนี้ก็เป็นบ่อน เขาเจ้าออกกำลังกายเด้อพี่น้องบ่อน ฝั่งนั้นก็เป็นแคมป์ของพี่น้องเอ้ย ติดกับจังหวัดมุกดาหารเด้อพี่น้องแขวงสะหวันนะเขต ของประเทศไทยก็แม่น ติดกับแคมป์ของพี่น้อง แคมป์ของประเทศไทย อันนี้ก็สิเป็นตามร้านอาหารเด้อพี่น้องร้านอาหาร ยามแลงๆแล้วเขาสิมาขายวันนี้พี่น้อง น้ำของแถวใต้นี่สิกว้างเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าแถวเหนือไปก็สิหอมน้ำของ คือแขวงเวียงจันทน์เนาะ แขวง แขวงนครหลวงก็มันฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย แคมป์ของเดี๋ยวเราสิลงแล้วพี่น้อง เอ้า <laughs>
สบายดีพี่น้อง มันนอกเข้าเมืองเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
อ่า อ่า
สบายดีจ้า เออไปไปโหลด
น้องวันใหม่น้องมิว
แล้วค่ะ
<laughs> แล้วเลย สบายดีพี่น้องนะ ไปละคำแพง <laughs> โอ้ยจบเลยเนาะ
แคมของ
พากันมาย่างเลาะเล่นเด้อพี่น้องเด้อแคมป์ของ
อากาศมันร้อนหลายมาเล่น
มาลิงแคมป์ของก็ ไปแวะเล่นนั่นนะเนาะ
เพื่อไปนั่นไปเยี่ยมมัน
สาวหมวยบ่แม่น
ไปเถามวยจะต้องเอิ้นไปเถามวย
แม่เฒ่าหมวย แม่นแม่เฒ่าหมวยเด้อพี่
ดินยังเลยนี่
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องออกกำลังกายเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นสถานที่ย่างเล่นท่องเที่ยวเด้อพี่น้อง
แม่นแหละ ส่วนทางนั้นก็เป็นจังหวัดมุกดาหารเด้อพี่น้องประเทศไทย ก็ใหญ่โตพอสมควร
แคมคลองเลาะแคมคลองจักหน้อยก่อนสิไปนั่ง กินข้าวกินน้ำ
อ๋อ พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เรือประมงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs>
อยู่ใช้อันหานอาหาร หานอาหารอัน
เอ้ามันเป็นเกาะนะมันเป็นของ มันอยู่กลางเลยเนาะเออ
หานอาหารแซ่บๆเด้
อ๋อมันเป็น
เฮ้ยจับตรงๆเลยเฮ้ย
เกาะนะพี่น้อง
กินนะ
แม่มันอยู่กลางเลย
กินนะ
มามามาอย่างตำแหน่ง แม่มันอยู่กลางเลย
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนั่งเล่นพี่น้อง ออกกำลังกาย
เออเอามาแม่
โอ้ยอยากได้จักอันเด้
ไปเด้อพี่น้อง เราได้พากันออกมาเปิดหูเปิดตา
สบายดีพี่น้อง ไปบ่อุ้ม เอ้า
อืมเพิ่นย่านพ่อเพิ่นตกพ่อระวังตกเด้อ ฝั่งพุ่นกับฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยอยากข้ามไปเด้
ลอยข้ามก่อน
ลอยข้ามเลยเจ้า
ผมมีความสามารถลอยข้ามได้
ยามมื้อแลงก็มีคนมาย่างเล่นหลายๆแถวเนาะแถวนี้ แถวในเมือง เล่นยังลูก เออว่ายังเล่นลูกย่างเลาะเล่นอยู่นี่ก่อน แต่เก่าเป็นเรือผู้โดยสารนี่เนาะนางเนาะ
ฮะ
แม่นแล้ววะ
อะไรก็
เรือนี่เป็นเรือโดยสารข้ามฝั่งไทยหรอวะ
แม่น
เขาเลยจอดตายเลยเนาะรถบ่ได้แล่นเนาะ
จอดถิ่มป้าว่าหยัง
แม่ไปเจอ
มึงก็เจ้าลุงไปใส่เบ็ด
บ่บ่บ่
อยากได้ เออไม่อยาก
ไปไปไปพากันไปเล่นไป ไปได้ไหม
แม่เขาอยากไปหลินนะ
โอ้เด็กน้อยเล่นเต็มเบิดแล้วลูกล่ะ
ก็ได้
ห่อนไปได้แห้งห้องตื่มแล้วออกกำลังกายยามนี่ ยามแรง เอามาย่างเล่นซื่อๆได้พี่น้อง สิมืดแล้วนี่ก็ กล้องก็น่าก็อยากแจ้งเด้อพี่น้อง มันสิเหือสิฟดนะเฮ้ย มืดแล้ว สิบ่เห็นหยังเลยจักหน่อย พุ่น เด็กๆก็อยู่ทางพุ่น ม่วนกันขนาดเล็กน้อยก็ได้ ออกจากนี้เราก็จึงสิได้พากันไปหากินข้าวกินน้ำเลยพี่น้อง แล้วก็จังสิได้ไปสุดท้ายจังไปแวะสาวหมวย ระวังเด้อซุมเจ้าพากันลุดตกลงหันเด้อ วันใหม่กับน้องลุง
มือหมื่นเออนะ เออเจ้าจะเดินไปหมื่น แป๊บเดียวอย่าพา
พากันหาออกมาเปิดหูเปิดตาผู้เหือพดแล้วบัดนี้ ฮ้อนแมันบ่
เอาพี่ต้องแป๊บเดียว
แล้ว ขนาดคอยย่างซื่อๆเขายังเหือฟดแล้ว
อันนี้อ่ะ อ่ะหยุดเลยแม่
น้องนัดกับน้าสาวน้อย เริ่มมืดแล้วเด้อพี่น้อง
แม่อยากไปเล่นอยู่ฮะ
มืดแล้วพี่น้อง สิพากันออกเมื่อ หากินข้าว
แม่อยากเล่นนะ
แม่นเลยคักได้
แม่เล่น ป้าไปเล่นปะ
มานั่งนี่มานั่ง
อ๋อแม่จะสิไปแล้วไหม
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายคลิปสั่งไหม
สบายดีรอบหนึ่งแล้วเนาะ
แม่
<laughs> ยังลูก
แม่อยากเล่นนะ
ยังลง ไปแล้วพากันไปลิ้นเลย
ไปเล่นใส่
น่ะ
เดี๋ยวชวนมันใหม่เดี๋ยวไปลูก
ลิงหลอกใช้ได้เด้อฮะ
หิวเข่าวแล้วพากันไปหากินข้าวกินน้ำ
ลงขึ้นมาพี่ลงให้มันต้น
มาเด้อลูกนะ บ่ไปก็ย่าลูกคนมันหลายนะหันนะเจ้าหน่อยติดเชื้อโควิดโควิด
แล้วแม่ยังปืน บอกไม่เลยสิ
ขนาดมาแคมคลองยังบ่ค่อยมีลมเลยพี่น้องเอ้ยยังเงียบสงัด ขนาดว่าใกล้แม่น้ำได้นี่ ยังบ่ค่อยมีลมเลย
แม่
ยังฮ้อนเอา เอออะไรยังกินลูกละ
อยากกินของเย็นๆ
ขอลาไปก่อนแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เข้ามารับชมกานาตาอ้นเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง